อย่าโยนความผิดให้คนตายค่ะ ในเมื่อเราไม่มีอาวุธทำยังไงจะสามารถทำให้เราปกป้องตัวเองได้และป้องกันตัวเองได้ทำอย่างนี้ผิดเหรอคะ เพราะเป็นคณะกรรมการคู่ทุกข์คู่ยากของรัฐบาลอภิสิทธิ์นั่นเอง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คิดเล่นเห็นต่างกับคำ ผกาค่ะ แขกแล้วก็คุณอัดบุญนาคค่ะ มาพบกับคุณผู้ชมที่นี่ทาง Voice TV ทุกๆวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์ 2 ทุ่มถึง 2 ทุ่มครึ่งนะคะ
ครับ
คุณอาจได้ข่าวว่าไปดูจันดารามา
ใช่
เดี๋ยวจะได้คุยกัน แต่ยังไม่ให้คุยเรื่องจันดารา
ในวันพรุ่งนี้นะฮะ วันนี้จะคุยเรื่องอะไรดีครับ
มีรายงานของคอปออกมาใช่ไหมคะคุณอาจได้ผ่านสายตาไปบ้างหรือยัง
อืม อื มใช่ครับ มีอ่านที่สรุปนะฮะที่ออกมาจากตามข่าวนะหนังสือพิมพ์แล้วก็รวมถึงที่เอาไปพูดในดีวาสอะไรอย่างเงี้ยฮะที่ได้ดูอยู่ครับ
ค่ะ ค่ะ
อืม
แล้วก็เท่าที่ดูจากข่าวสื่อกระแสหลัก
อืม ครับอืม
นะคะ แล้วก็เท่าที่อ่านสรุปมาคุณอาจรู้สึกยังไงบ้างในฐานะ
อืม อืม
คือถ้าแขกพูดเนี่ยแขกอาจจะพูดในฐานะผู้มีส่วนได้ส่วนเสียไงใช่ไหมเพราะว่าแขกก็พูดเต็มปากเต็มคำอยู่แล้วว่าแขกเอาใจช่วย
อืมครับ อืม อืม
คนที่ประชาชนที่ถูกฆ่าบาดเจ็บอะไรอย่างเงี้ยแต่คุณอาจซึ่งเป็นคนที่เหมือนเป็นกึ่งกึ่ง
อืมครับ กึ่งกลางกลาง
กลางๆนะคะ
ไม่ นั่นใด
ใช
เออ่ ผมคาดหวังรายงานของคอปมากเพราะว่าก่อนหน้านั้นมีรายงานของสปชออกมาก่อนแล้วผมก็คิดว่าความจริงบางชุดเนี่ยมันน่าจะออกมาเวลาเอาสองรายงานสองฉบับเนี่ยมาเทียบกันแต่พออ่านรายงานคอปแล้วผม เออเห็นว่ามันดูเฉยๆแล้วมันดูแบบว่าเหมือนมีเรื่องไปพุ่งประเด็นเรื่อง Men in Black <laughs> ชายชุดดำอยู่ตลอดเวลานะฮะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งมันน่าจะมีความจริงชุดอื่นหรือข้อมูลหรือข้อเท็จจริงอะไรบางอย่างที่น่าจะโชว์ตัวเลขหรืออะไรบางอย่างเนี่ยที่ละเอียดกว่านี้ที่ให้ขึ้นมาด้วย
เขาก็โชว์อยู่นะเพียงแต่ว่า
อืม
<laughs> sequence ของเหตุการณ์เนี่ยนะคะเผอิญว่าการร้อยเรียงเหตุการณ์เนี่ยมันทำให้เกิดพล็อตเรื่องนะคะซึ่งอาจารย์พวงทอง
ใช่ อืม ครับ อืม
ก็ได้พูด
พูดอีกอย่างก็คือคปมองไม่เห็นว่าความรุนแรงของผู้ชุมนุมคือปฏิกิริยาตอบโต้การใช้กำลังของฝ่ายรัฐ แต่กลับมองว่าความรุนแรงของรัฐเป็นปฏิกิริยาต่อความรุนแรงของผู้ชุมนุม รัฐเป็นแค่ผู้ตอบโต้เท่านั้น และนี่คือโครงเรื่องที่กำหนดการเขียนการจัดวางข้อมูลของคปตลอดทั้งเล่ม เป็นการเล่าเรื่องที่จะกลายเป็นข้อแก้ตัวชั้นดีให้กับสช.และรัฐบาลในอนาคต นะคะ รัฐบาลอภิสิทธิ์นะคะ
เพราะฉะนั้นมันจึงเหมือนกับไปแก้ต่างให้ฝ่ายรัฐบาลที่สั่งการให้เจ้าหน้าที่รัฐออกมาปราบปรามประชาชนว่า
อืม ใช่
เจ้าหน้าที่รัฐทำไปด้วยความจำเป็นนะคะแล้วหลังจากนั้นก็ไปเชื่อมโยง
อืม
ชายชุดดำกับฝ่ายนปชเช่นบอกว่า
อืม
พบว่าชายชุดดำมีความสัมพันธ์กับ
ครับ
เสแดง
อืม
ซึ่งนำเสนออย่างเงี้ยไม่มีหลักฐานอะไรที่จะมาพิสูจน์ว่ามีความสัมพันธ์ยังไงกับเสแดงอย่างไรจริงหรือเปล่านะคะนี่เป็นประเด็นที่ถกเถียงกันค่อนข้างมาก
อืม ใช่ อืม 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 พูดแบบหยาบๆมันเหมือนเป็นพล็อตนิยายอยู่เหมือนกันนะฮะที่ว่าต้องสร้างตัวร้ายขึ้นมาแล้วก็เพื่อที่จะให้มีความชอบธรรมในการที่จะทำอะไรขึ้นมาด้วย
แต่อย่างไรก็ตามนะคะในรายงานของคป.หลายๆส่วนเนี่ยเป็นข้อมูลที่มีคุณภาพมากแต่เผอิญว่าไม่ได้ถูกหยิบยกขึ้นมาไฮไลท์กลับถูกมองข้ามไปเช่นข้อเท็จจริงที่บอกว่ากระสุนแนวราบเกือบทั้งหมดนะคะมาจากฝั่งทหาร
อืม ครับ อืม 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 อืม
ซึ่งอันเนี้ยก็ปรากฏอยู่ในรายงานนะคะแต่
น่าสนใจ อ๋อ
พอสื่อหยิบมาพูดเนี่ย
ครับ
ก็ไม่หยิบมาพูดตรงนี้แต่จะไปให้ความสำคัญไปไฮไลท์ตรง
อืม
sequence ที่การปรากฏตัวของชายชุดดำอย่างนี้เป็นต้นแต่ก็ยังโชคดีนะคะที่เราจะมีข้อเท็จจริงอื่นๆมาเปรียบเทียบ
กฎของชายชุดดำอืม ครับ อืม อืม
การทำงานของสปช.นะคะก็ทำให้เรามี
อืม ใช่
ข้อเท็จจริงนะคะที่จะเอามาเปรียบเทียบกัน
ถ้าอย่างนั้นผมคงต้องไปหาชุดเต็มนะฮะมาอ่านแล้วก็เปรียบเทียบกับของสปชด้วย
ค่ะคุณอาจ ค่ะ ต้องลองชุดเต็มดูนะคะทีนี้ก็มีบทความนี้ค่ะคุณอาจมองรายงาน
ครับอืม
Taylor Report สู่รายงานคอป.ความคล้ายที่ลงตัว
อือฮึ ครับ
บทความเขียนโดยคุณปิติเทพอยู่ยืนยงนะคะบอกว่าเป็นนักวิจัยประจำสาขาวิชานิติศาสตร์นะคะ
อืมครับ อือฮึ
มหาวิทยาลัยเดอะมงฟอร์ตสหราชอาณาจักร
ครับอืม
เป็นบทความที่ปรากฏตัวอย่างเงียบเชียบในเว็บไซต์ประชาไทย
อืม ใช่ <laughs>
คุณอาจแล้วก็เป็นบทความที่เขียนมาโดยต้องใช้คำว่า informative นะคะให้ข้อมูลที่มีประโยชน์ในเมื่อมันเป็นบทความที่ปรากฏตัวอย่างเงียบเชียบ
อือฮึ ให้ข้อมูล ครับ
เหลือเกิน <laughs> ในรายการคิดเล่นเห็นต่างวันนี้อาจจะไม่ได้คิดเล่นหรือไม่ได้คิดเห็นต่างมากเท่าที่ควรแต่ว่าอยากจะนำเอา
ครับ
ข้อมูลจากบทความนี้นะคะมานำเสนอต่อคุณผู้ชมว่า
มาแนะนำ อืม
คุณปิติเทพค่ะ
ครับ
ได้พูดถึงรายงานของคอป.ว่าสามารถ
อืม
นะคะรายงานของคอป.ที่เรารู้สึกว่าเอ๊ะทำไมพูดถึงชายชุดดำเยอะจังนะคะหรือว่า
อืม
มีความพยายามที่จะสร้างพล็อตเรื่องที่ไปสร้างความชอบธรรมหรือแก้ต่างให้กับ
ครับ
รัฐบาลชุดที่สั่งการเจ้าหน้าที่รัฐออกมาปราบปรามประชาชนหรือเปล่า
อืม อืม อืม
ในบทความนี้ค่ะคุณอาจได้ทำการเปรียบเทียบ
อือฮึ
กรณีเหตุการณ์ฮิลโบโรซึ่งเกิดขึ้นเมื่อปี 2532 มันเป็นเหตุการณ์อะไรคุณอาจค่ะ
ครับ อืม ครับ อืมนะฮะก็คงยังจะจำกันได้อยู่นะครับสำหรับแฟนฟุตบอลนะฮะว่ากรณีฮิลโบโรนะครับเกิดขึ้นเมื่อวันที่
ค่ะ
15 เมษายน 2532 นะครับในการแข่งขันรอบรองชนะเลิศของฟุตบอล FA คัพระหว่างลิเวอร์พูลและก็นอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับที่สนามฮิลโบโรนะครับของเชฟฟิลด์เวนส์เดย์นะฮะปรากฏว่าประชาชนที่เป็นแฟนบอลของทีมลิเวอร์พูลเนี่ยได้พยายามเบียดเสียดเข้าไปชมการแข่งขันในอัฒจันทร์ฝั่งตะวันตกจนในที่สุดนะฮะอัฒจันทร์พังลงมา ผู้ชมจำนวนมากถึงพยายามหนีออกมาพร้อมกันทำให้มีผู้เสียชีวิตนะครับจากเหตุการณ์โศกนาฏกรรมครั้งนี้ถึง 96 คนนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็มีผู้บาดเจ็บนะฮะจำนวนมากนะครับที่ผมหาข้อมูลได้ถึง 766 คนเลยนะครับ
ค่ะ อันนี้นะคะซึ่งปรากฏอยู่ในบทความของอาจารย์สุธาชัยนะคะในหนังสือโลกวันนี้หนังสือพิมพ์โลกวันนี้ด้วยซึ่งชื่อบทความก็คือจากฮิลโบโรสู่คอปเหมือนกันแฟนของทีมลิเวอร์พูลเนี่ยเบียดเสียดเข้าไปนะคะแล้วก็ทำให้มีผู้เสียชีวิต
ครับ ครับ ลิเวอร์พูลครับ
96 คนเนี่ย
อืม
ปรากฏว่า Taylor Report ค่ะ
ครับ
รายงานว่า
อืม
ต้นเหตุของโศกนาฏกรรมคุณอาจเป็นเพราะว่าแฟนบอลของลิเวอร์พูลเนี่ยเป็นนักเลงหัวไม้กินเหล้าใช้ยาเสพติดมีความก้าวร้าวดุดันนะคะแล้วก็ไปตะลุมบอลกันเองเกิดเหตุเขาเรียกว่า
อืม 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 ครับ อืม อืม
จลาจลกันเองนะคะจนทำให้เกิดการเสียชีวิตนะคะการเสียชีวิตอันนี้ไม่ได้เกิดจากความบกพร่องของสนามหรือการจัดการเรื่องเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยต่างๆค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะมาคุยกันว่าแล้ว
อืม ครับ อืม ครับ อืม
Taylor Report นะคะเกี่ยวข้องหรือนำมาเปรียบเทียบกับรายงานของคอป.ได้อย่างไรเดี๋ยวมาติดตามกันค่ะ
ครับ เรามาต่อด้วยนะฮะเรื่องการดูเปรียบเทียบรายงาน
ค่ะ
Taylor Report นะฮะที่เกิดขึ้นจากการสืบเรื่องกรณีโศกนาฏกรรมที่ฮิลโบโรนะครับกับรายงานคอปนะฮะว่า
ค่ะ ค่ะ
มีอย่างไรบ้าง
คือคุณปิติเทพก็บอกว่าการเข้ามาสอบสวนเหตุการณ์ที่มีความคลุมเครือหรือว่าน่าเคลือบแคลงสงสัยนะคะโดยที่มีการจัดทำโดยภาครัฐหรือว่าคณะกรรมการอิสระ
อืม ครับ อืม ครับ
ซึ่ง การรายงานที่มันบิดเบือนข้อเท็จจริงเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นครั้งแรกในโลกนะคะเหตุการณ์ฮิลโบโรนี่แหละที่เป็นตัวอย่างที่สำคัญมากนะคะเพราะว่าเขาได้ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาหลังจากที่เกิดเหตุวุ่นวายนะคะมีการพังทลายของอัฒจันทร์ลงมาจนทำให้แฟนฟุตบอลเนี่ยเสียชีวิตไปถึง
อืม ครับ ครับ อืมถ้าอาจารย์ลงมา ครับเสียชีวิต
90 กว่าคนนะคะรัฐบาลก็เลยตั้งคณะองค์กรอิสระขึ้นมาค่ะเพื่อที่จะสืบหาข้อเท็จจริงว่าการเสียชีวิตครั้งเนี้ย
96 คน อืม ครับ
เป็นการเสียชีวิตเพราะว่าความคลั่งบ้าของแฟนบอลที่พยายามจะเอาตัวเองเข้าไปในสนามบอลให้ได้
อืม อืม ครับ
หรือเป็นเพราะว่าความบกพร่องของสนามฟุตบอลเป็นความบกพร่องของ
อืม ของการจัดการของเจ้าหน้าที่
การจัดการหรือว่าเป็นความบกพร่องของเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยนะคะเขาก็เลยตั้งคณะกรรมการชุดหนึ่งขึ้นมานะคะ
ครับ
ซึ่งเอามาไต่สวนข้อเท็จจริง โดยที่มี ผู้พิพากษาชื่อเทเลอร์นะคะเป็นประธาน
ครับอืม อืม
รายงานฉบับนี้ก็เลยได้ชื่อว่าเป็น Taylor Report
ก็เลยชื่อ Taylor Report
ค่ะ
อืม
รายงานฉบับนี้ก็กล่าวถึงข้อเท็จจริงของโศกนาฏกรรมฮิลโบโรว่ามีเหตุจากการแออัดยัดเยียดของฝูงชนเป็นจำนวนมาก
อืม ครับ
เกินกว่าที่สัดส่วนหรือจำนวนปริมาณของผู้ชมแข่งขันที่เป็นแฟนบอลลิเวอร์พูล
อืม
ต่อความจุสนามในฝั่งตะวันตกของสนามสโมสรฟุตบอลเชฟฟิลด์เวนส์เดย์ที่เป็นเจ้าของสนามนะคะที่ใช้ในการแข่งขันเนี่ย ในปีนั้นการแออัดยัดเยียดของฝูงชนนะคะทำให้อัฒจันทร์เนี่ยฝั่งตะวันตกพังทลายลงมา
อืม
ซึ่ง ในรายงาน Taylor Report เนี่ยได้กล่าวถึงข้อเท็จจริงเกี่ยวกับปัญหาการจัดการความปลอดภัยในสนามกีฬาฟุตบอล
ครับ อืม
นะคะผู้จัดทำรายงานเนี่ยสรุปประเด็นข้อเท็จจริงว่าปัญหาคือยอมรับนะคะว่าการพังทลายเนี่ยเกิดจากความไม่พร้อมนะคะของสนามฟุตบอลที่ไม่สามารถรองรับจำนวนของแฟนบอลได้
อืมอืม ครับ อืม
แต่ยังได้สรุปประเด็นข้อเท็จจริงว่าปัญหาบางส่วนของเหตุการณ์ดังกล่าว เกิดมาจากพฤติกรรมการใช้ความรุนแรง
อืม
และประกอบอาชญากรรมของแฟนสโมสรลิเวอร์พูลบางส่วน
อืม
ซึ่งคณะกรรมการ ได้แสวงหาข้อเท็จจริงโดยมีการเรียก ตำรวจของเซาท์ยอร์กเชียร์ที่มีเจ้าหน้าที่ควบคุมฝูงชนในขณะนั้น
อืม
เข้ามาชี้แจงข้อเท็จจริงค่ะ คุณอาจทีนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะก็
ให้การ
ให้การต่อคณะกรรมการ
ให้ปากคำ
ในเชิงที่กล่าวร้ายต่อแฟนสโมสรลิเวอร์พูลในขณะนั้นว่าอุ้ยพวกเนี้ยมันเป็นนักเลงหัวไม้นั้นแหละ
ครับ อืม อืมใช้ความรุนแรง
เป็นผู้ประกอบอาชญากรรมใช้ความรุนแรงนะคะในระหว่างเหตุการณ์เกิดขึ้น โดยผลของการที่เจ้าหน้าที่ตำรวจของเซาท์ยอร์กเชียร์ชี้แจงหรือแถลงข้อเท็จจริงที่มีลักษณะในเชิงกล่าวหาแฟนบอลสโมสรลิเวอร์พูลว่าได้ใช้ความรุนแรงนะคะทำให้ผู้คนในสังคมทั่วไปแล้วก็คนที่เกี่ยวข้องกับวงการฟุตบอลอังกฤษเนี่ยมองภาพพจน์ของแฟนบอลของลิเวอร์พูลว่าเป็นพวกหัวไม้
อืม ครับ อืม
เป็นพวกชอบใช้ความรุนแรงเป็นพวกมีแนวโน้มจะประกอบอาชญากรรม
อืม อืม
คุณอาจเขาก็มองว่าไอเนี่ยมันเป็นอาชญากรรมซ้ำซ้อนอ่ะคุณอาจคือนี่เป็นความโชคร้ายของแฟนบอลนะคะที่ได้เข้าไปดูบอลในสนามที่มีความบกพร่อง
ครับอืม อืม ครับ
ในการจัดการสนาม
อืม
มีการจัดการก่อสร้างอัฒจันทร์ที่
อืม ที่ไม่ดี
ไม่มีคุณภาพ แต่แทนที่แฟนบอลแทนที่คนที่เสียชีวิต
ครับ อืม
ญาติผู้เสียชีวิตจะได้รับการเยียวยาชดใช้
อืม อืมครับ
จาก สโมสร
อืม จากสนาม
จากเจ้าของสนาม
สนามอืม
กลายเป็นว่านอกจากจะไม่ได้รับการเยียวยาแล้วคุณอาจยังถูกตราหน้าว่า
อืมแปะป้ายด้วย
นะคะว่าแฟนบอลเหล่านี้คือพวกที่เป็นนักเลงเป็นพวกชอบความรุนแรงเป็นพวกบ้าคลั่งเป็นพวก
อืม ใช้ความรุนแรงอืม อืม ครับ
กินเหล้าเมายา
อืม
นะคะซึ่งอันนี้เป็นการกล่าวหาซ้อนกัน
อืม อืม
2 ครั้งนะคะบอกว่ารายงานจากคณะกรรมการอิสระตรวจสอบข้อเท็จจริงกรณีโศกนาฏกรรมฮิลโบโรนะคะ
อืม
ยังมีความบกพร่องอีกอันหนึ่งคือแทนที่จะไปสอบปากคำจากแฟนบอล
ครับ อืม อืม
กลับไปอ้างอิงหลักฐานจากการสอบปากคำจากเจ้าหน้าที่เสียเป็นส่วนใหญ่นะคะทำให้ผลของรายงานเนี่ยออกมาในลักษณะที่เจ้าหน้าที่ที่ดูแลความเรียบร้อยของสนามเนี่ยไม่ต้องรับผิดชอบ
อืม ครับ อืม อืม อืม
ต่อโศกนาฏกรรมแล้วก็ความสูญเสียที่เกิดขึ้น
ความจริงทั้งที่ประจักษ์พยานจะต้องเยอะมากเพราะว่าแฟนที่ไปดูฟุตบอลนี่ก็จะต้องมีจำนวนมากด้วยนะครับ
ค่ะ แต่
อืม
23 ปีผ่านไปคุณอาจ
อืม
ปรากฏว่ามีการร้องเรียนค่ะให้มีการสอบสวนโศกนาฏกรรมฮิลโบโรขึ้นมาใหม่
อืม อืมครับ
แล้วส่งผลให้แฟนฟุตบอลของลิเวอร์พูลที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์นั้นนะคะแล้วก็ครอบครัวของผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตจากโศกนาฏกรรมครั้งนั้น
อืม
ได้รับการล้างมลทินคุณอาจจากข้อกล่าวหาต่างๆ
อืม
ที่ปรากฏในรายงานของผู้
อืมอืม
พิพากษาเทเลอร์เมื่อ 23ปีที่แล้วนะคะ
Taylor Report อืมอืมอืม ครับ อืม
ซึ่ง ท้ายที่สุดค่ะคุณอัดรัฐบาลได้ออกมายอมรับถึงข้อผิดพลาดของการจัดทำรายงานครั้งนั้นแล้วก็นายกรัฐมนตรีเดวิดคาเมรอนของอังกฤษนะคะเมื่อวันที่
อืม อืม
12 กันยายนที่ผ่านมาคุณอัดได้ออกมาแถลงต่อรัฐสภาอย่างเป็นทางการ 1. ขอโทษต่อสาธารณชน
อืม
2. ขอโทษต่อครอบครัวผู้เสียหายในโศกนาฏกรรมครั้งนั้น แล้วนำมาซึ่งการแสดงขอโทษอย่างเป็นทางการของผู้ที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นสมาคมฟุตบอลอังกฤษ เจ้าของสนามฮิลโบโร
อืม
ผู้บัญชาการตำรวจยอร์กเชียร์นะคะก็ได้ออกมาขอโทษต่อผู้ที่ได้รับความเสียหายในครั้งนั้นคุณอาจ
อืม อืม ตรงนี้น่าชื่นชมมากเลยนะครับว่าในหลายๆอารยประเทศเนี่ยการขอโทษนะฮะเป็นสิ่งที่สามารถยอมรับได้แม้ว่าตัวเจ้าหน้าที่ภาครัฐเองก็ตามนะฮะ
แล้วคุณอาจคิดดูผ่านมาตั้ง 23 ปีแล้วนะนั่นแปลว่าอะไรนั่นแปลว่าญาติพี่น้องของผู้เสียชีวิตจากกรณีฮิลโบโรเมื่อ
ครับ อืม
23 ปีที่แล้ว
ครับ
เขาไม่ได้หยุดที่จะทวงความยุติธรรมเขาก็รู้สึกว่าอะไรเราตายแล้วเรายังถูกตราหน้าว่าเป็นพวกชอบก่อความรุนแรงอีกหรือจนกระทั่งรัฐต้องมาทำการสอบสวนหาข้อเท็จจริงใหม่
อืม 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 ครับอืม อืม
เมื่อได้ข้อเท็จจริงมาใหม่จึงนำมาซึ่งการขอโทษแต่มันใช้เวลาถึง 23 ปีคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาดูการเปรียบเทียบรายงาน2ฉบับนะคะระหว่างรายงานของเทเลอร์แล้วก็รายงานของคป.เปรียบเทียบกันเลยค่ะว่าเหมือนและต่างกันอย่างไรในกระบวนการทำงานเดี๋ยวมาติดตามกันค่ะ
อืม
ค่ะ
กำลังเข้มข้นน่าสนใจอยู่เลยนะฮะผมก็เลยอยากทราบเรื่องต่อว่าในการเปรียบเทียบเรื่องTaylor
รู้ ค่ะ
Report กับเรื่องรายงานคอปเป็นยังไง
รู้สึกคุณอาจจะติดใจกับเรื่องการขอโทษรู้สึกกับข้องใจ
ใช่ใช่ ใช่ อ่า
ทีนี้มาดูเปรียบเทียบคุณปิติเทพอยู่ยืนยงนะคะก็เลยทำตารางเปรียบเทียบมาให้เราเห็นซึ่งเป็นข้อมูลที่ดีมากเลยคุณอาจก็คือเปรียบเทียบรายงาน
ครับ
Taylor Report ปี 2533 เทียบกับรายงานคป.ปี 2555 ของเรา
ครับ ห้าสิบห้า
เราจะเห็นความคล้ายอะไรกันบางอย่างใช่ไหมคะคุณอาจเช่นรายงานของ Taylor Report ก็เรียกแต่ตำรวจมาสอบปากคำอะถ้าคุณเรียกแต่ตำรวจมาสอบปากคำข้อมูลที่คุณได้ก็ต้องไปสร้างความชอบธรรมให้กับเจ้าหน้าที่อยู่แล้วอย่างนี้เป็นต้นมาดูกันนะคะเขาบอกว่าข้อ
อืมใช่ ต้อง อืมชอบทำให้กับตำรวจเจ้าหน้าที่รัฐ
1 กระบวนการแสวงหาข้อเท็จจริงใน Taylor Report
อืม
ใช้ระยะเวลาสั้นเกินไป
อืม
คือใช้ระยะเวลาไม่เกิน1ปีนับจากเกิดเหตุการณ์ดังกล่าวทำให้คณะกรรมการไม่อาจได้ข้อเท็จจริงที่เป็นความเป็นจริง
อืม
เท่าที่ควร
อืม
ของคป.เขาก็บอกว่าเวลา2ปีอาจจะเป็นระยะเวลาที่สั้นเกินไปด้วยเหมือนกันนะคะกับการที่จะสะสาง
อืม โอ้อันนี้เป็น ผมคิดว่า <laughs> โดยความเป็นส่วนตัวของผมน่าจะยิ่งเร็วยิ่งดียิ่งแบบว่าหลักฐานหรืออะไรยังอยู่
อัน นี้ขอคิดต่างนะว่ายิ่งทอดเวลาให้
<laughs> เวลาเนี่ยหลักฐานต่างๆหรือประจักษ์พยานหรือมีความลืมเลือนหรือความอะไรบางอย่างนี่มันก็อาจจะหายไปด้วย
หรือพยานก็จะล้มหายตายจากไปแล้วนะคะแล้วอย่าลืมว่าการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาทำงานเนี่ยใช้งบประมาณไม่น้อยนะคะ2ปีก็ใช้ไป65ล้านบาทแล้วเนี่ยคุณอาจ
จากไปอืม ครับ อืม เออเฉลี่ยแล้วเหลือหน้าละเท่าไหร่นะที่เราคำนวณ
หน้าละประมาณ 200,000 กว่าบาทนะคะรายงานของคอป.
ครับ อืม
อ่ะนี่ก็ขออนุญาตคิดต่างว่า
ครับอืม
แขกคิดว่า2ปีเนี่ยไม่สั้นหรอกสำหรับการทำงานของคอป.
อืม อืม ครับ อืม
ข้อที่2บอกว่าข้อเท็จจริงใน
อืม
Taylor Report บางส่วนค่ะคณะกรรมการในขณะนั้นมาจากเจ้าหน้าที่ของรัฐและตำรวจของกระทรวงยุติธรรมเองนะคะไม่ว่าจะเป็นตำรวจเซาท์ยอร์กเชียร์ที่ได้แถลงข้อเท็จจริงในเชิงลบและอาศัยอคติส่วนตนจนนำมาสู่การสรุปความจริงของคณะกรรมการ
อืม อืม อืม
ทำให้ผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์และแฟนบอลที่รอดเหตุการณ์มาตลอดจนถึงครอบครัวต้องถูกตราหน้าจากสังคม
อืม
ว่าเป็นอาชญากรและเป็นผู้ชอบใช้ความรุนแรง
อืม
ในเมื่อไปตราหน้าว่าคนจนคนชั้นล่างผู้ใช้แรงงานเท่ากับพวกขี้เหล้าเมายาเท่ากับพวกที่มีแนวโน้มจะก่อ
อืม
อาชญากร จึงทำให้ง่ายที่รายงานฉบับนี้ค่ะคุณอัด
อืม
จะไป convince สังคมหรือทำให้สังคมเชื่อว่ารายงานฉบับนี้
ครับ อืม อืม
ได้นำเสนอข้อเท็จจริงที่ชอบธรรมแล้ว
อืม เป็นการสร้างอคติมาก่อนเลย
มันเป็นอคติที่สอดคล้องกับความเชื่อที่มีอยู่แล้วในสังคมเหมือนกับที่สังคมไทยมองว่าคนเสื้อแดงเป็นคนจนคนชนบทคนบ้านนอกไม่มีการศึกษาง่ายต่อการปลุกเร้า
ครับ อืม อืม ใช่ อืม อืม อืม
ให้ใช้อารมณ์แล้วก็ใช้อาวุธ
ครับ อืม
เนี่ยที่คล้ายกัน ซึ่งในบทความนี้ก็บอกว่ารายงานของคป.นะคะ
อืม
ที่ไปเหมือนกับของ Taylor Report ก็คือใช้คำแถลงของเจ้าหน้าที่รัฐไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ทหารที่ปฏิบัติการสลายการชุมนุมซึ่งทำให้ข้อเท็จจริงมันไม่สมดุล
ครับ อืม อืม ครับ
นะคะ ข้อที่ 3 รายงาน Taylor Report นะคะทำให้ผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียจากโศกนาฏกรรมดังกล่าว
อืม อืม
ถูกกล่าวหาว่าเป็นผู้ใช้ความรุนแรงมาเป็นเวลานานถึง 23ปี
อืม
ก่อนที่จะมีคณะกรรมการอิสระตรวจสอบข้อเท็จจริงกรณีโศกนาฏกรรมฮิลโบโรปี 2012 ออกมาล้างมลทินให้
อืม ครับอืม
ค่ะทีนี้ปัจจุบันนะคะรายงานของกรรมการอิสระตรวจสอบข้อเท็จจริงชุดใหม่
ครับ
คือชุดปี
2012
2012 ได้ออกมากลับคำแถลง
อืม อืม
ของเมื่อ 23 ปีที่แล้วโดยใช้อะไรใช้กลไกและก็วิธีการทางนิติวิทยาศาสตร์เข้ามาเกี่ยวข้องเข้ามาช่วยก็ทำให้ช่วยล้างผิดล้างตราบาปล้างมลทินของผู้ถูกกล่าวหาไปได้ทีนี้ของคอปล่ะคะ
ครับ อืม อืม ครับ อืม อืม
กรรมการและอนุกรรมการที่อยู่ในคอปคุณอาจ
อืม อืม
กรรมการบางท่านก็เป็นผู้ร่างรัฐธรรมนูญปี 2550 อนุกรรมการบางท่านเป็นกาดพันธมิตร
อืม ครับ อืม
คุณอาจจะคิดยังไง <laughs> คือในเมื่อมันเป็นเรื่องความขัดแย้งของคู่กรณีระหว่างนปช.กับพันธมิตร
อืม ครับ
ในคณะกรรมการที่จะมาแสวงหาข้อเท็จจริงเพื่อการปรองดองหรือเพื่อความยุติธรรมคุณอาจ
อืม อืม
เพราะเหตุใดจึงมีอนุกรรมการที่มาจากคู่ขัดแย้ง
ครับอืม
คือถ้าจะมาจากคู่ขัดแย้งคุณอาจในคณะกรรมการหรือในอนุกรรมการ
อืม
ถ้ามีพันธมิตรแล้วก็น่าจะมีตัวแทนจากนปช.เข้าไปนั่งหรือเปล่าอันนี้เป็นสิ่งที่สังคมตั้งคำถามและแขกคิดว่าก็มีสิทธิ์ที่จะตั้งคำถามนะคะฉะนั้นมันก็จะมี
ใช่ ครับ อืม อืม
คนรู้สึกว่าเอ๊ะ กระบวนการสรรหากรรมการและอนุกรรมการที่ทำหน้าที่แสวงหาความจริงและเป็นกลไกเนี่ยมีกระบวนการสรรหาที่เป็นกลางและปราศจากอคติแค่ไหน
อืม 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 อคติหรือเปล่าอืม
นะคะจะทำให้สังคมเชื่อมั่นได้แค่ไหน สุดท้ายคุณอาจ ถ้าหากในอนาคตเนี่ยจะมีการอาศัยกลไกทางนิติวิทยาศาสตร์และวิทยาการตำรวจขั้นสูงจนเป็นเหตุให้หลักฐานพลิกอะ
อืม อืม ครับอืม
รายงานของคป.พลิกนะคะในอนาคตคป.ซึ่งประกอบไปด้วยคณะกรรมการอนุกรรมการทั้งหลายเนี่ยจะมีส่วนได้ส่วนเสียส่วนรับผิดชอบกับรายงานที่
อืม อืม
มีส่วนไปตราหน้าหรือไปแปะป้ายผู้กระทำผิดชายชุดดำผู้ใช้ความรุนแรงผู้ชุมนุมแกนนำทั้งหลายอย่างไรคุณอาจจะรับผิดชอบกันอย่างไรถ้าเกิดวันหนึ่งเนี่ยเราได้หลักฐานใหม่ขึ้นมาว่ารายงานฉบับนี้
อืม
ได้สร้างความเสียหายแก่ผู้ถูกกล่าวหา
แล้วถ้าเกิดใช้เวลา 23 ก็ผมกำลังถามว่าถ้าเกิดใช้เวลาถึง 23 ปีเหมือน
คุณอึ้งๆไปนะเนี่ย ค่ะ
Taylor Report เนี่ยคณะกรรมการเหล่านั้นยัง <laughs> อยู่หรือไม่
จะอยู่รับผิดชอบหรือเปล่าแล้วอย่าลืมว่าตอนนี้ ไม่แต่คนที่ตายนะคุณอาจคนที่ถูกจับเข้าคุกไปเนี่ย
ครับ
ติดคุกฟรีกันหลายคนแล้วแล้วคนเหล่านี้นะคะคนที่ติดคุกฟรีไปเหล่านี้จะได้รับการเยียวยาอย่างไรจากการกล่าวหาที่ไม่เป็นธรรมค่ะคุณผู้ชมอันนี้ก็เป็นบทเรียนนะคะจากประเทศอังกฤษว่าบางครั้งมันก็มีความผิดพลาดจากการทำรายงานของคณะกรรมการอิสระที่ตั้งขึ้นมาเพื่อแสวงหาข้อเท็จจริงของเหตุการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้นในสังคมแล้วก็บทเรียนจากอังกฤษครั้งนี้ก็เห็นแล้วว่าการทำงานที่ไม่เป็นธรรมของคณะกรรมการอิสระที่ตั้งขึ้นมานะคะได้สร้างความเสียหายและเป็นตราบาปให้กับแฟนบอลของลิเวอร์พูลมาถึง13
อืมอืม ครับ อืม
ปีถึง 23 ปีกว่าข้อเท็จจริงจะปรากฏก็อยากจะให้เป็นบทเรียนแก่สังคมไทยนะคะแล้วก็เป็นอนุสติสำหรับการอ่านรายงานของคอป.ฉบับนี้ด้วยคิดเล่นเห็นต่างกับคำผกาวันนี้ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
23 ปีครับ